เอาล่ะจำได้ไหมที่ ผมลงคลิปไป สิเนี่ย ผมลงคลิปไปใช่ไหม คิจิเอะยูมิโอะ vs ผมนั่นเองนะ ก็คือ มีคนที่ชนะก็น่าจะเป็นคิจิเอะยูมิโอะไม่ก็ผมมาแหละ ผมไม่รู้ เธอไม่บอกนะ เออ เอาแหละ สิ่งที่ฉันจะบอกก็คือปิดเสียงก่อน สิ่งที่ฉันจะบอกก็คือ รู้ไหมทำไมเธอถึงชนะฉัน หรือไม่ก็ฉันชนะเธอ ไม่รู้แหละ เอาเป็นว่าเธอน่าจะชนะแล้วกันนะ ก็คือ เธอไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดานะ เธอคือ คิจิเอะ ยูมิโอะ อายุ 12 ล้านปี ฉันเนี่ย อายุ 20 ล้านปีนะ มันหมายถึงในเกมนะ อายุเนี่ยไม่ใช่ชีวิตจริงนะ บ้าหรือเปล่า อายุสิบ อายุล้านปีแม่ง อายุล้านปีก็บ้าแล้ว ที่ฉันจะบอกก็คือ เธอไม่ใช่คนธรรมดา เธอเป็นจักรพรรดิมารแห่งความตาย นะ คนที่มีตำแหน่งเป็นถึงจักรพรรดิมาร คนที่มีอำนาจ บัญชาการกองทัพรองจากชั้นสี่จักรพรรดิ แห่งสวรรค์แห่งนี้ เอาแหละนะ คือฉันใหญ่กว่าเขานั่นแหละ แต่เขาใหญ่กว่าฉันรองจากฉัน เอาแหละ ถ้าฉันตายไปเขาน่าจะใหญ่ เขาน่าจะเป็นใหญ่แทนฉันนะ แต่ฉันตายไปอ่ะนะ เอาแหละ หวังว่านายจะได้เห็นคลิปแล้วนะ โอเค งั้นก็บายบาย